ทองคำพุ่งแรงตลาดจับตาการลดดอกเบี้ยธันวาคมกล่าวสวัสดีนักลงทุนและสมาชิก UHAS ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมแบงค์ณัฐวัฒน์กับรายการวางแผนเทรดทองคำและวันนี้นะครับก็เป็นเช้าวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายนนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน UHAS ทุกท่านด้วยครับสำหรับทิศทางทองคำในเช้าวันอังคารแบบนี้นะครับใครที่ผ่านเข้ามาดูอยากให้จำตัวเลขกันให้แม่นๆสักนิดนึงนะครับขณะนี้ที่ผมอัดอยู่เป็นเวลา 8:45 น.ครับซึ่งราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับจากการคาดการณ์การลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนะครับตลาดเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดเนี่ยกำลังจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนะครับมาร์คเมเลสเนี่ยหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์สินค้าโภคภัณฑ์ของ TD เนี่ยคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงเนี่ยประกอบกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนลงนะครับได้ช่วยหนุนราคาทองคำในสภาวะเช่นนี้นะครับเมเลสเนี่ยกล่าวเสริมว่าจอห์นวิลเลียมประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขานิวยอร์กเนี่ยกล่าวเมื่อวันศุกร์ว่าอัตราผลตอบแทนสหรัฐเนี่ยอาจลดลงในระยะอันใกล้นะครับโดยไม่กระทบต่อเป้าหมายเงินเฟ้อของเฟดและช่วยป้องกันความตกต่ำของตลาดแรงงานครับทองคำเนี่ยซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวได้ดีในสภาวะดอกเบี้ยต่ำนะครับและในช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยมีความไม่แน่นอนและสำหรับข่าวในตารางที่ต้องจับตาวันนี้นะครับจะมีประกาศตัวเลข Core PPI และตัวเลข Retail Sale ครับซึ่งเฟดเนี่ยจะใช้ข้อมูลตรงนี้ในการตัดสินใจลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมด้วยครับต่อไปเนี่ยเรามาดูที่หน้ากราฟกันนิดนึงนะครับราคาทองคำเนี่ยวันนี้เปิดมาบริเวณ 4,134 นะครับแนวต้านที่ 4,170 ถึง 4,180 ครับและแนวรับแรกเนี่ยบริเวณ 4,100 และ 4,110 นะครับถ้าราคากลับมาทดสอบแนวรับนี้แล้วไม่สามารถทะลุผ่านไปได้เนี่ยราคาอาจจะกลับไปหาแนวต้านถัดไปนะครับที่บริเวณ 4,170 นะครับแต่ว่าถ้าหากราคาเนี่ยสามารถทะลุผ่านแนว 4,100 ไปได้เนี่ยราคามีโอกาสปรับตัวลงนะครับไปแนวรับถัดไปที่บริเวณ 4,050 และ 4,060 ครับถ้าราคาไม่สามารถทะลุผ่านแนวรับนี้ได้เนี่ยสามารถใช้จุดนี้นะครับเป็นจุดพิจารณาในการเข้าซื้อได้นะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยโมเมนตัมฝั่ง buy ยังคงได้เปรียบนะครับและนี่คือแผนเทรดทองสำหรับเช้าวันอังคารแบบนี้นะครับเน้นย้ำนักลงทุนทุกท่านมี TP SL ชัดเจนครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีคอมเมนต์เพิ่มเติมสามารถพูดคุยกับเราที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับและวันนี้นะครับผมแบงค์ณัฐวัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด